อันนี้เมืองเนปาลนะครับ วันนี้ก็ได้ไป โชคดีมากที่ได้เห็น กุมารี ท่านออกมาโชว์ตัวนะครับ ก็ได้ซื้อโปสการ์ดหนึ่งใบ สุดยอดมากเลย โชคดีมากๆวันนี้ที่ได้เห็นนะครับ วันนี้ก็ พักอยู่โรงแรม นี่ครับ โพธาราเกสต์เฮาส์นะครับผม นะครับ ก็ อยู่ห้องนี้ครับ นี่ครับผม ตอนนี้เนปาลนะครับ อยู่กรุง Kuthmandu ครับผม ก็เดินเที่ยวแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะไป โพคารา ก็ คง ตื่นแต่เช้านะครับ ออกไปเที่ยวอีก ก็วางแผนไว้แล้ว นี่ครับ ตั๋วรถ จะไปโพคารา ซื้อไว้เรียบร้อย ชึบชึบชึบ ขอเปิดเสื้อปึ๊บ นี่นะครับ หกร้อยกว่าบาทครับ หกร้อยกว่ารูเปียไม่ใช่หกร้อยกว่าบาท นะครับ ก็ไปกลับก็ประมาณพัน พันรูเปีย ต่อคนนะครับผม